ไทบ้านเฮาเพิ่นเริ่มตั้งแต่มื้ออาบน้ำก่อนกาวันที่ 13 เนาะตา
เออเออ
13 นี่เพิ่นไปวัดกันบ่
เออ มื้อ 13 นี่บ่ไป
บ่ไป
มีแต่ว่ากำเอ็ดข้าวเหนียวแดงกัน
อีข้าวเหนียวแดง
แต่ก่อนเด้
ต้องปลูกข้าวเหนียวเองบ่ตาบ่
เออ ไอ้ข้าวเหนียวแดง ไอ้เจียวน้ำอ้อยเสือกะทิแล้วก็เอาข้าวเหนียวเสือก็คนกันเออมันจนเหนียว
อ๋อ
เออ
13หั่นแหละ
เออข้าวเหนียวแดง แล้วก็มันเอาไปเจอถลอมนี่ก็มีข้าวเหนียวแดงข้าวเกรียบ ไอ้ข้าวสารมาเพชร
มาเพชร
ไอ้หัวผัก เกลือ เออ
หัวผักเป็นยังไง
หัวผักกระเทียมนะ
อ๋อเพิ่นฮ้องหัวผักอ่ะ
เออหัวผัก
กระเทียม
หัวผักเออ แล้วก็ไอ้เกลือเจอกันไปเครื่องกินนี่แหละ เป็นขนมนมเนยหังยาเสือหังก็เสือได้ เครื่องกินนะคือเครื่องเจ้าหัวน่ะ
มื้อวันที่ 13เพิ่นฮ้องว่าวันพี่เหลือก่อ
วันสงกรานต์มาน่ะ
เออวันที่ 14
มือที่สองนี่มือเนา
14นี่ บ่ได้ไปวัดแม่นบ่14อะไปบ่
บ่มือ13นี่มือ13นี่มันสงกรานต์มาเนี่ยเนาะ
เออ
มือ14ฮะนี่มือเนามือ15นี่พญาวัน
พญาวันไปวัด
ไปวัดทำบุญบ้านเฮาได้แต่ทางไทยถ้าเพิ่นเอ็ดกันเจอบาทครบ7มื้อก็เนี่ยเพิ่นน่ะ
อ๋อ ของเฮาไป15
เออ
แล้วก็อันนั้นนะที่ว่าหนสายเฮาวัดไปกอพระสายให้เก้มื้อ15
ไอ้เออมื้อแล้วก็ได้
อ๋อ
ไอ้คุณวันที่22คุณมันจังสิมีสังขารผู้เฒ่าอีกเรื่องหนึง
แตะกอนที่ว่าไปเอาสายไปหนสายเฮาวัดนี่ตาเอ็ดอย่างเหลือกันนะไทยตะกอนนะ
ไอ้แต่ก่อนบ่ไอ้แต่ก่อนนี่มันนั่นเพิ่นว่าไปยำที่ดินออกวัดออกวามาเอาไปทำบุญกินทานนะมันก็หนสายเฮาไปวัดเออมันเนื้อขี้ดินมันเสีย
ไปเอาขี้ทรายตีนท่า
เออขี้สายท่าเกิน
กอพระสายกัน แล้วลีนสงกรานต์ตะกอนม่วนบ่ตา
โอ้แต่ก่อนม่วนรอหาหมอมีกัน
บ่มีแป้งอ่ะ
ดำคลึคละว่าบ่ขึ้นบ่ค่อยลิ้นแป้ง
อ๋อบ้านเฮาเอาหมองมี
อร่อหมองมี
อ๋อแล้วก็ไปอาบน้ำท่าหั่นแหละ
ไปอาบน้ำท่าไปเปลี่ยนกันสีอยู่ท่าคนเอาเบอร์ยาโฮก
แต่สังขารผู้เฒ่าแท้ๆนี่แตะกอนนี้บ่ได้กำหนดมื้อแม่นบ่ตา
เออบ่
บ้านเผือว่างก็ตอนนั้นก็แล้วแต่เพิ่นนัดกันนะ
มีหรอก
บ่
มีกำหนดหรอก
บ่
เออวันที่21 22 19นี่เพิ่นสิมาทำบุญวัดน้อยนี่สวดมนต์แล้ววันที่20ตักบาตรวันที่21เพิ่นไปแปลงผามผู้ธาตุแต่ก่อน
แปลงผาม
เออบ่มีวัดแน่เพิ่นไปเฮ็ดผามเฮ็ดห่มนะ
อ๋อ
เออเจ้าหัวทำบุญนะ
บ่
เออ21แล้ว22นี่เพิ่นสวดมนต์เออ21นั้นมื้อค่ำมันสวดมนต์เย็น22เสือบาตร สังขารผู้เฒ่ามื้อ22
อืม
อืม
ก็คือว่าเพิ่นกำหนดมาตั้งแต่โบราณแล้วบ่
เออโบราณโบราณ
อ๋อ
โบราณโบราณ เออ มีแค่นั้นแหละ
แล้วเพิ่นก็ปลูกทุงกันวัดปู่ธาตุ
เออ ผูกทุง ผูกทุงมื้อสวดมนต์นี่วัดไอ้เจดีย์ไอ้วัดน้อยนี่ วันที่19นี้เพิ่นผูกทุงละ วันที่21เพิ่นไปปลุกผู้ราช
อืมแต่ฟ้ากุนหาดเสี้ยววัดโบสถ์บ่มีแม่นบ่
อืม บ่มีบ่มี
เพิ่นแต่เพิ่นมานี่
แต่ก่อนเพิ่นมารวมกันนี่หมดนะ
บ่
เออแต่ก่อนเพิ่นมารวมกันเนี่ย บองผมบองไฟ
บั้งไฟก็มือปลูกทุงอะบ่แม่น
เออเออมือสังขารผู้เราว่า
อ๋อ
วันที่22ก็
แต่ก่อนก็เอ็ดบั้งไฟกันเองเนาะ
เออเอ็ดเอ็ด
ไทบ้านเราก็เอ็ดเป็นหมดรอถ้าอย่างนั้นนะ
เออ ถ้ามันมา บองไฟโยดถึงหัวผู้น้อย ตายอะ
บ่ตายเลยอะ
เออ ตายแล้วเนาะ
โอ้
อีนั่นนะ อีชื่ออีหังก็สามคนนำกันมา มันจุดบ้องไฟงานศพอะ
อา
งานศพแล้วมาล่ะเงินมา แล้วลงมาล่ะมาจังหัวอีนั่น เลิกเข้าไปเข้าเลยก็12 เซนน่ะรู้เลยก็
โอ้
เออ อันนี้มันไปพาแล้วมันก็อยู่ได้ สี่มือห้ามือก็
อ๋อ
จะมาตาย อืม
น่าเอ็นดูเนาะ
เออ
ปีนี้สังขารปีนี้ตายงอายุเท่าเหลือแล้ว
ฮะ
ปีนี้เจ้าอายุเท่าเหลือ
84
84ยังแข็งแรงดีอยู่
อืม จักแหละแรงบ่แรง
<laughs> แต่บ่จักสานหังแล้ว
เออบ่จักว่า
เอ็ดบ่ไหวแล้ว
ไหวหังแล้ว สู่ขวัญก็บ่สู่แล้ว
แต่ยังจื่อได้อยู่
อืม